นี่เรานอนอยู่กับไอตัวพวกนี้ทุกวันจริงดิโอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยปูที่นอนก็เพิ่งเปลี่ยนแต่ทำไมยังคันยุบสิวขึ้นหน้าขึ้นหลังบางทีก็เป็นผื่นแพ้เอาตัวนี้ไปใช้ดูเครื่องกำจัดไรฝุ่นถังคู่จาก
โอ้โห ผ้า ยิบ ลอง
Deerma ใช้งานก็ง่ายมากๆเพียงแค่กดปุ่มเดียวแต่จะได้ถึง
การ
สี่ ฟังก์ชันแสงความร้อนดูด
ได้ทั้ง
สี่ขั้นตอนในการกำจัดไรฝุ่นโดยไม่ทิ้งสารตกค้างเครื่องมีโหมดฉายแสงอัลตราไวโอเลต
ตก ตัว
ยู วี ซี ส่องลงพื้นผิวผ้าโดยตรงทำลายโครงสร้าง
สี่
ดี เอ็น เอ ของไรฝุ่นพร้อมกับการปล่อยลมร้อน
พร้อม
หกสิบ องศาเพื่อทำลายสภาพแวดล้อมการผสมพันธุ์ของไรฝุ่นจากแหล่งกำเนิดไรฝุ่นเนี่ยเขาชอบความชื้นค่ะและมักเติบโตได้ดีในอุณหภูมิประมาณ
เจ้าตัว
ยี่สิบห้า องศา
การที่
เขาชอบอยู่บนที่นอนเนี่ยเพราะเขาชอบความชื้นจากร่างกายของเราค่ะมีมากๆเข้าบางคนแพ้เป็นสิวเป็นคันยุบยิบยุบยิบภูมิแพ้หอบหืดกำเริบเหตุบางส่วนอาจมาจากไรฝุ่นพวกนี้ได้ค่ะดังนั้นการฉายแสง
ค่ะ ผื่น สา ค่ะ
ยู วี ซี และการปล่อยลมร้อน หกสิบ องศาในเครื่องกำจัดไรฝุ่นถังคู่ตัวนี้กันบ้านที่ทาง
เป็น
Deerma เขาคิดมาแล้วและนอกจากแรงดูดของตัวเครื่องที่มากถึง
ค่ะ
สิบสาม เค พี เอ แล้วลองพลิกดูที่ด้านใต้เราจะเห็นแป้นตบคู่ซ้ายขวา
ถ้าลอง ตัวนี้
จะช่วยตบไรฝุ่นที่เกาะแน่นบนพื้นผิวผ้าให้หลุดออกมาได้ง่ายขึ้นด้วยการตีลงบนผ้าประมาณ
ขึ้น
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ครั้งต่อนาทีทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนและเจอแรงดูดซ้ำเข้าไปอีกลดการก่อตัวของไรฝุ่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและนี่คือผลประกอบการในวันนี้เรานอนอยู่กับไอตัวนี้ทุกวันจริงดิไม่ใช่น้อยๆเลยไปนี้ต้องขยันดูดไรฝุ่นหน่อยแล้วค่ะ
ที่ ค่ะ นี่ ตอบ